阿伯起出路哎，花个这么个命，嘎巴阿片罗哎，拉达这么个命。
โอ้ย
不就明年讲啊？
สบายดีพี่น้องสบายดี มื้อนี้ฝนตกเนาะไปสักข้าวไร่ อ่า รถจักรสามล้อกำลังตางข้าวเปลือกเนาะ แนวพันธุ์ พันธุ์ข้าวเปลือกนะ ไป ไปสักข้าวไร่เนาะ แล้วเส้นทางมันมืดหลายแหละ มันบ่ได้เนาะ ต้องมีคนดึงแล้วลากลงไปอย่างเดียว
我这几秒啊，没没有。
และนี่คือเส้นทางเนาะ เส้นทางมันมืด เป็นเส้นทางขี้ดินแหละ
啊，你几分嘛？送啥子？
เราก็
<laughs> 个个钱。
แบกไปบ่ไหวแล้ว เราต้องจำเป็นต้องเอาลงแหละ เฉพาะรถจักรเนาะ เราก็ปะไว้
哇，也几个？
อยู่ กลางทาง เพราะไปต่อบ่ได้ เราก็ปะรถจักรไว้แล้วก็ย่างลงไปนะ
呃，呃，个讲呀嘞。
ผู้ใดบ่เคยเห็นสักข้าวไร่ก็ อ่า โดยเฉพาะคนอยู่ในเมืองเนาะ คนที่บ่เคยเฮ็ดไร่อะนะ
哦，
เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนต้องรับชมได้พี่น้องเนาะ
你就看啊，
นี่ นี่เขาก็
啊，一来来，
ขี่รถจักรไป
<laughs>
โอ้ ผู้นี้กล้าหาญหลายพี่น้องเบิ่งดู มันบ่ปีนนำบ่ปานเลยนะ
哦，
ล้อลากล้อรางหั้นนะ ลากลงไปอย่างเดียวเนาะ โอ้โห สุดยอด สุดยอด ฝีมือสุดยอด
ฝนตกพี่น้องฝนตกเบิด
และสำหรับข้อยนี่
ทางน่ะบ่มืด
สำหรับข้าพเจ้านี่มัน โอ้ บ่กล้าเลย ต้องจอดไว้ ต้องจอดไว้
ไปบ่ได้ไปบ่ได้
ปะไว้อยู่กลางทาง
ไปซักข้าวให้
ฝนก็ฝนแรงสุด
สักข้าวไร่เลยขี่รถจักรลงไปบ่ได้ต้องย่างลงไปเอาจักรปักไว้จักรปะไว้วันนี้
โอ้ ไปฮอดแล้วพี่น้องไปฮอดแล้ว สักข้าวไร่เด้อ นี่ๆๆพวกเราไปฮอดแล้ว แต่ว่าฝนก็บ่เซาเนาะ แต่ว่าจำเป็นต้อง อ่า ผู้ใดมีเสื้อกันฝนก็นุ่งเสื้อกันฝนแหละ ผู้ใดบ่มีก็เฮ็ดผ้ายางเนาะ ผู้ใดบ่มีก็ตากฝนไป นี่นี่คือเครื่องมือในการสักข้าวไร่เนาะ คือเหล็กที่เราผลิตเองเนาะ ตีจากเหล็กเนาะ และสำหรับผู้หญิงนี่แม่น อ่า เป้ข้าวข้าวเปลือกแล้วก็เอาใส่ในในรูที่ผู้ชายเขาเจาะเนาะ นี่สบายดีนี่แบบนี้พี่น้องแบบนี้โอ้ยแบบนี้เด้อจอกอ่าสักเขาให้เด้อนี่ <laughs> แบบนี้แหละผู้หญิงสำหรับผู้ชายนี่นะ
โอ้ก็บ่ได้สิก็บ่ได้สิ ปานนั้นปานนั้น
สักสักเอานะสักละผู้หญิงนี่ใส่ในหูโอ้มันบักใหญ่พี่น้องสิบคู่พุ่นนะมื้อนี้ไปสักเขาให้นะ
是哎
สิบคู่พุ่นนะโอ้บักใหญ่ๆพอสมควรแล้วเนาะอาชีพชาวไร่ชาวนาชีวิตของคนบนดอยเนาะ
อคก แปลว่าอาคาโก
ชนเผ่าอาข่าเด้อ
อ่า
แบบนี้แหละพี่น้องทุกมื้อนะแต่ละปีก็เฮ็ดเฮ็ดไร่แบบนี้แหละเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเนาะนี่เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนไปแต่ละปีไปวันๆบ่เคยได้พักได้ผ่อนเนาะนี่แต่แต่ละมื้อก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแบบนี้แหละเฮ็ดสวนแบบนี้ไปเนาะ
说是来你送飞币呢。สบายดีสบายดี โอ้ย
นี่
ฝนตกพี่น้องฝนตก
นี่คือเถียงไร่เนาะเถียงไร่กำลังอันน่ะสิไปเนาะสิไปซักเนาะ
อ่า
กินข้าวเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องบัดนี้นะกินข้าว
โอ้กินข้าวนี่นี่ เปตีสจีเออเจ้าขาเด้เพื่ออะไรจริงอ่ะเปตี
我这么的，我就不去看。
เปตีเจก็ก็จะไม่ใช่เยเจยควาบัวเนาะจิ
啊啊，别得家来金融，老钱来了，啊，哥嘛没多呢，我几嘛呢？呃，米渣嘛不呢，
อืม
没得啊。那俄罗斯呢是啊，那有多呢，去看下来噻，有多得要得要那我兰卡的侬。
哦
呃，到这不要哩，老婆婆知道那没有涨红涨啊，几万要多两万呢。来来，我们就。
โอเคหลังจากกินข้าวแล้วก็เราก็นั่งพักผ่อนหน่อยนึงเนาะพี่เนาะแล้วหลังจากนั้นเราก็สืบต่อไปซักต่อเนาะเพราะว่ายังบ่หมดยังครึ่งครึ่งกว่าเนาะยังครึ่งหนึ่งว่าซั่นซะยังยังครึ่งหนึ่งยังยังบ่ทันแล้วเทื่อนี่แต่ละมื้อเนาะอาชีพของชาวไร่ชาวสวนวิถีชีวิตของคนบนดอยเนาะผู้ใดมักคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อพี่น้องอ่าผู้ใดมักเบิ่งคลิปแบบนี้คลิปบ้านๆแบบนี้เนาะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามได้เด้อผู้ใดมักแล้วทีนี้เราจะมีอ่าผู้ชายกับผู้ชายเนาะเขาเรียนแบบผู้หญิงเอาแต่มันบ่เป็นหั้นนะนี่นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ <laughs> ผู้ชายซักแล้วผู้ชายใส่กำลังเรียนเนาะ
ละคอคอยอ
กำลังเรียนเอาเรียนเอานี่ ນີ້ ນີ້ຄືເຈົ້າຂອງ ເຈົ້າຂອງໄຮ່ເນາະ ເຈົ້າຂອງໄຮ່ ໂອ້ ບັກກວ້າງໆໜຶ່ງ เขาเฮ็ดไร่บักกว้างๆเด้อพี่น้อง โอเค บัดนี้เราก็ถึงเวลาสิกลับแล้วพี่น้อง นี่ มีแต่ยู่ขึ้นบัดนี้นะ หลายๆคนช่วยกันยู่ขึ้นเนาะ โอ้ย บ่ขึ้นบ่ขึ้น ต้องได้ยู่เอา นี่ มันมืดหลายหั้นนะ สบายดี ผู้ใดมักคลิปแบบนี้ คลิปบ้านๆแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อ สบายดี คลิปหน้าค่อยพบกันใหม่